นี่นะครับ Hitachi 4522 นะครับทำขบวน 985 นะครับ รับส่งสินค้านะครับ ผ่านเครื่องกั้นทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ เพื่อจะเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่ง ตอนนี้นะครับวันนี้ รถเครื่องจักรหนักนะครับ ก็มาทำการขุดดิน บริเวณสถานีบ้านโป่งนะครับ เพื่อจะวางรางที่2นะครับ ในโครงการรถไฟทางคู่นะครับ สายใต้